สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกันกับไทสีเกด ชาแนล กันอีกในเวลา 15 นาฬิกา 32 นาที ด่วนครับพี่นี่ คลิปนี้งานด่วน เว้าฮอดจอดถึง ถึงบอสโจ ยมนิต ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่ได้ไปติดตามในแพลตฟอร์มของแอปฟ้า เพิ่นได้โพสต์เดือดพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่าจั่งใด ฤดูกาลหน้า ผมจะขอดูแลเรื่องชุดแดนเซอร์คนเดียวเลย รอดูเลย ผมจะทุ่มสรรพกำลัง ลงที่ชุดแดนเซอร์ ผมให้โอกาสครูครูมาหลายปี ปีหน้าจะลุยเองสำหรับชุดแดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง รอชมเลย ปีนี้ปีเดียว พยายามตัดใหม่มาเสริม เห็นบ่ครับว่าพี่น้อง เรื่องแม้เล็กๆ น้อยๆ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เฮาเบิ่งฤดูกาลนี้ก็ว่าอลังการงานสร้างแล้ว มีชุดใหม่ๆ ออกแบบใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งในฤดูกาลนี้ ยังบ่ทันถูกตาต้องใจเยอะ หรือว่าเว้าง่ายๆ ยังบ่ทันถึงใจของทีมผู้บริหาร ขนาดว่าเปิดฤดูกาลแล้ว เพิ่นยังต้องสั่งตัดใหม่อีกพี่น้อง คือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เพิ่นบ่ปล่อยผ่านครับ สำหรับบอสโจ อดตาหลับขับตานอน เบิ่งทีมงาน มื้อเปิดฤดูกาลจนสอดแจ้ง บ่ได้หลับบ่ได้นอน เพื่อความสมบูรณ์แบบของการโชว์หรืองานโชว์ ปีหน้า เพิ่นจั่งโพสต์ออกมาว่าเพิ่นจะขอดูแลเรื่องชุดแดนเซอร์เอง ฤดูกาลนี้ให้ทีมครูดูแลไปก่อน นี่คือสิ่งที่ ผู้บริหารเพิ่นมองเห็นความสำคัญ ทุกจุด ทุกภาคส่วนขององค์กร บ่ว่าจะเป็นทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง ทีมจอ LED ทีมเวที ทีมประดับ เห็นบ่พี่น้อง เปิดฤดูกาลมานี่ ทดสอบงานสองงาน ยังล่าช้า งานขอนแก่น งานอุดร ใช้เวลาหลายชั่วโมง กว่าสิจวดจาดฟาดบึ้ม เพิ่นจั่งได้ประชุมทีมงาน ปรับเปลี่ยนระบบ แล้วก็หาทีมงานมาเสริม เพื่อความรวดเร็ว ในการเดินสายกรุงเทพฯ นี่คือความคิดผู้บริหาร มองเห็นปัญหาทุกจุดขององค์กร บ่ว่าจะเป็นศิลปิน บ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ บ่ว่าจะเป็นทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง เพิ่นสอดส่องดูแลทุกช็อต บ่ให้ปล่อยผ่านไปได้ง่ายๆ แม้เรื่องเล็กน้อย ถ้าเกิดมองข้ามในเรื่องเล็กน้อยไป ปล่อยผ่านไป มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ในโอกาสหน้าก็ได้ นี่คือความคิดของผู้บริหาร ผู้นำ ในรูปแบบของฤดูกาลนี้ เฮาเห็นชุดแดนเซอร์ใหม่ๆ เพิ่นก็ยังบ่แล้ว เพิ่นก็ยังบ่จุ บ่แน่บ่นอนกลางเทอมเพิ่นก็อาจตัดมาเสริมใหม่อีกพี่น้อง เพราะว่าหยัง คนเบิ่งซุมื้อนี่ บ่แม่นแต่เบิ่งหน้าเวที เบิ่งอยู่บนโลกโซเชียล เบิ่งอยู่ทางช่องยูทูบ ในการแสดงต่างๆ ก็เลยต้องปรับต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เพื่อบ่ให้จำเจกับผู้ชม ที่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปเบิ่ง บ่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ บ่ว่าจะเป็นทางหน้าเวที มีการปรับเปลี่ยนสคริปต์ มีการปรับเปลี่ยนเพลงโชว์ เพื่อให้สีสันของการโชว์น่ะ มันมีอรรถรสเพิ่มมากขึ้น เห็นบ่ปีนี้พี่น้อง เพิ่นจั่งลงทุนทำฉากในระบบของจอ LED ให้สมกับเป็นหมอลำซอฟต์พาวเวอร์ หมอลำที่ก้าวล้ำนำสมัย แต่ยังคงอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของหมอลำเอาไว้ นี่เขาเอิ้นว่าหมอลำยุคพัฒนา ก้าวล้ำทันโลก สิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นนี่ บอสโจเพิ่นหลังจากที่ได้ไปเที่ยวเบิ่งงาน บ่แม่นไปเที่ยวซื่อๆ บ่แม่นไปพักผ่อนซื่อๆ เพิ่นไปเบิ่งงานนำ ศึกษาดูงาน เพิ่นเลยเอามาปรับมาเปลี่ยน จะเฮ็ดจั่งใดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ให้วงนี่ เป็นที่จับตามองของเอเจนซี่หรือผู้จัดงาน ให้ถืกตาต้องใจ นี่คือสิ่งที่เพิ่นคิด คิดและก็ลงมือทำ สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนเรื่องราวปัจจุบันทันด่วน เหตุการณ์ที่บอสโจยอมบ่ได้ เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ มื้อนี้หน้าวัดลาดปลาดุก ทางเข้าวัดลาดปลาดุก นนทบุรีเนาะพี่น้อง นนทบุรี ไปร่วมไปเชียร์ไปชมเบิ่งแยงอีหล่าน้องอุ๋งอิ๋ง ทีมงานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกัน ไลฟ์สดกลุ่มปิดก็มีครับ 119 บาท 1 วัน 3 มื้อ 333 6 มื้อ 666 พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม